สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนลูกชายคนเดียวฟิล์ม รัฐภูมิหล่องานดีช่วยเติมเต็มในสิ่งที่ขาดเรียกได้ว่าหายหน้าหายตาไปนานมากสำหรับพระเอกหนุ่มสุดหล่อฟิล์ม รัฐภูมิโตคงทรัพย์ที่วันนี้เราจะพาไปดูภาพปัจจุบันของเขาและลูกชายของเขากันซึ่งก็คือน้องตินายที่หนุ่มฟิล์มเคยออกมาเปิดใจตั้งแต่เดือนกันยายนพุทธศักราช 2559 ว่าได้รับเด็กลูกครึ่งฝรั่งเศสที่เป็นลูกของเพื่อนสนิทคุณแม่มาเป็นลูกบุญธรรมปัจจุบันน้องตินายทั้งคู่ตัวติดกันมากและยังพาไปออกกองละครด้วยบ่อยๆจนบางครั้งก็ทำให้เกิดข่าวในทำนองว่าเจ้าตัวซุ่มมีลูกซึ่งณตอนนั้นฟิล์มก็ได้ออกมาชี้แจงว่าน้องตีนายคือลูกของเพื่อนสนิทคุณแม่และยินดีหากคุณแม่จะรับเป็นบุตรบุญธรรมและหนุ่มฟิล์มยังเคยบอกอีกว่าตั้งแต่มีน้องตีนายเข้ามาในชีวิตหน้าที่การงานนับว่าดีขึ้นมากว่าแต่ว่าน้องตีนายโตขึ้นอีกหน่อยสามารถผลักดันเข้าวงการได้สบายเลยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก topnewsroom.info ขอบคุณครับ